และถ้าโยมไม่เชื่อว่า นรกสวรรค์มีจริง สิ่งที่โยมจะต้องไม่เชื่อ ด้วยตามมาคือ กรรมไม่มีจริง กรรมดีกรรมชั่วไม่มีจริง เพราะอะไรเพราะถ้านรกสวรรค์ไม่มี เท่ากับว่าวันนี้คนทำดีทำเลวแล้วปลายทางได้เท่ากันเสมอกัน เท่ากับว่า คนในปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน คนหนึ่งทำเลว มากเลยเต็มที่เลยร้อยปี คนหนึ่งทำดีเต็มที่เลยร้อยปีแต่ผลลัพธ์ปลายทางเสมอกันคือศูนย์เออง่ายดีนะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำดีก็ทำเลวมันไปสิ เห็นแก่ตัวไปเพราะปลายทางยังไงก็เสมอกันอยู่แล้วเพราะกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีทุกคนตายไปแล้วเสมอกันหมด จบศูนย์ ขาดศูนย์หมด ดังนั้นทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์ มันจะพ่วงมากับการเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่มี เมื่อเราคิดอย่างนี้ว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีไม่มีผล จิตจะคล้อยไปในทางอกุศลมากกว่ากุศล แล้วทำดีไปทำอะไร มารักษาศีลทำไม นะลำบาก ใช่ไหม ก็สนุกสนานรื่นเริงไปสิ ใช่ไหม จิตใจคนที่จะมาสร้างความดี ไม่น้อมไปจิตไม่น้อมไปเพื่อการทำความดี จิตจะน้อมไปเพื่อการเห็นแก่ตัวการจะน้อมไปเพื่อการเสียสละแทบไม่มีในหัวใจเสียสละไปทำไมตัวใครตัวมันสิ มันเกิดมาจนก็ปล่อยมันไป มันเป็นขอทานก็ปล่อยมันไป การช่วยเหลือมันจะไม่มีขึ้นในสังคม การให้อภัยการเมตตามันจะไม่มีขึ้นการให้ทานไม่มี ดังนั้นพระศาสดาบอกไม่จริงโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี และสัตว์ทำกรรมอย่างไรจะได้รับผลกรรมอย่างนั้น ได้รับผลของกรรมนะไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นอันนี้ผิดด้วยนะ พระองค์บอกไว้เลย ดังนั้นในหนังสือเรื่องกรรมเนี่ย จะมีพระสูตรที่ตรัสบอกไว้ชัดเจนว่า ไม่ใช่ว่าสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนะ ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดตรรกะที่ผิดๆขึ้นมากมาย ถ้าเราไปฆ่าเขา เขาจะต้อง เราจะต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น แล้วจะต้องถูกเขาฆ่า อย่างนี้นะ พวกบางคนมันก็เลยไปคิด บอกว่า เออนี่ถ้าเราฆ่าพระหลานเราคงไปเกิดเป็นพระหลานมั้ง แล้วพระอืม เราก็มาโดนฆ่า พอบอกถ้าไปฆ่าวัวเราต้องเกิดเป็นวัว ไปฆ่าควายเราต้องเกิดเป็นควายบอกเอองี้ก็ฆ่าพระหลาน ไอ้พวก คิดแปลกๆมันก็เอาไปคิดได้นะโยมนะ เพราะตรรกะแรกๆผิดไงว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นน่ะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น อ่าอันนี้จำไว้ดีๆนะ เช่นผลของกรรมของการฆ่าสัตว์ วิบากอย่างหนักคือไปเกิดในนรกกับในเดรัจฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของการฆ่าคืออายุสั้น โยมจะอายุสั้น นี่คือผลลัพธ์ของการฆ่า ผลลัพธ์ของการขโมยอย่างหนักนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อย่างเบาเสื่อมจากโภคะ โภคะจะเสื่อม เอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเอง นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม โภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เข้าไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่ ตระหนี่ดูได้ยังไงหวงไหมอะ เพราะเหตุปัจจัยของ ความตระหนี่ ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกั้น ถ้าโยมตระหนี่โยมจะหวงถ้าหวงจะมีเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เพราะเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่มีตัณหาคือความอยากจะมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะมีการได้จึงมีการปรงใจรัก พอปรงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจก็จะมีการสยบมัวเมามีการจับอกจับใจ พอจับอกจับใจปุ๊บตระหนี่ พอตระหนี่ปุ๊บหวงกั้น พอหวงกั้นปุ๊บจะเกิดเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นอาการในจิตของมนุษย์ทุกคนมีหมด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง อธิบายแจกแจงเอาไว้ ให้เราเห็นลำดับพฤติการของจิตของเรา ให้เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน เมื่อฉลาดแล้ว ก็จะต้องไม่ไปเพลิดเพลินเมาหมกในอารมณ์ ที่ไม่ ไม่น่าเสพ คืออารมณ์ทุคติ